ก่อนหน้านี้เองก็มีโครงการดีๆนะครับคุณผู้ชมฮะที่กรุงเทพมหานครแล้วก็บริษัทปตทจำกัดมหาชนเนี่ยเขาร่วมกันนะฮะจัดหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุกนะครับที่โรงเรียนบางเขนซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แบบเคลื่อนที่นะครับที่ผ่านมาเองเนี่ยกลุ่มปตทเองนะครับก็มีการสนับสนุนทุกภาคส่วนเลยพี่กาเหว่าในการรับมือกับโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การเริ่มระบาดเนี่ยตั้งแต่ปี หกสองถูกไหมฮะปัจจุบันเนี่ยรวมมูลค่านะครับที่สนับสนุนไปแล้วเนี่ยกว่า
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับติดตามโครงการดีๆแบบนี้นะครับได้จากสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้ครับ
หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุกความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานครและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนณโรงเรียนบางเขนไว้สาลีอนุสรณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เคลื่อนที่แก้ปัญหาการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนในพื้นที่กรุงเทพมหานครจัดตั้งขึ้นโดยมีภารกิจสำคัญในการมุ่งฉีดวัคซีนให้แก่ชุมชนพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า แบบกลุ่มก้อนรวมถึงกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะผู้ป่วยผู้พิการในชุมชนรวมทั้งกลุ่มแรงงานในพื้นที่ที่อาจจะเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ยากหรือมีความลำบากในการลงทะเบียนรับวัคซีนสำหรับหน่วยฉีดวัคซีนในลักษณะนี้จะเคลื่อนย้ายจุดไปทั่วพื้นที่เสี่ยงในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งปตท.เป็นหน่วยงานเอกชนรายแรกในการเข้ามาช่วยสนับสนุนจุดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกแบบครบวงจร นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกล่าวถึงความร่วมมือของกลุ่มปตท.กับกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนการเร่งปูพรมกระจายฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดและเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ครอบคลุมทั่วประเทศ
โครงการที่ปตทได้เข้ามา สนับสนุนนะครับการโครงการฉีดวัคซีนเรียกว่าเป็นหน่วยเชิงรุกเป็นหน่วยเคลื่อนที่ที่จะเข้าไปฉีดในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวหรือว่ามีความเสี่ยงของผู้ติดเชื้อนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าการที่กทมนำตัวโครงการนี้มาเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับในการป้องกันให้กับจริงๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวกทมทุกคนนะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปในจุดที่มีความเสี่ยงและสามารถสกัดได้หรือว่าบรรเทาได้เนี่ยโอกาสที่จะแพร่เชื้อก็จะ น้อยลงนะครับ
ที่ผ่านมากลุ่มปตท.ได้สนับสนุนทุกภาคส่วนในการรับมือภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มการระบาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันรวมมูลค่ากว่า ห หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทในการสนับสนุนงานวิจัยสู้ภัยโควิด สิบเก้า อีกทั้งจัดหาเครื่องช่วยหายใจทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคกว่า เจ็ดสิบ โรงพยาบาล สามร้อยหกสิบ เครื่อง สนับสนุนกล่องพลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลสนามกรุงเทพมหานคร และบุคลากรทางการแพทย์ มอบถุงยังชีพและอาหารแก่ชุมชนคลองเตย และล่าสุดได้ขยายระยะเวลาช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แอล พี จี แก่ผู้มีรายได้น้อย กลุ่มร้านค้า หาบเร่ แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท กลุ่มปตท.ขอเป็นกำลังใจและเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกันเพื่อให้คนไทยและประเทศก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
ก็เป็นโครงการนะฮะที่ทางปตทเนี่ยทำร่วมกับกรุงเทพมหานคร
ค่ะ